สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ อยู่ในไร่มันเทศเนาะ อันนี้นะคะ มันไข่เนาะ ก็ปลูกไปได้ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มงามขึ้นมาแล้ว อันนี้คือเราลงใหม่นะคะ เพิ่งลง ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเนาะ ว่าปลูกมันพันธุ์อะไร จะได้ดีนะคะ ก็ เป็นช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คือ เราก็ได้คำแนะนำเนาะจากพ่อค้าที่เขามารับซื้อมันนะคะ คือ ที่เขามารับซื้อมันถึงไร่เราเนี่ย คือเขาซื้อของเราตลอดเลยนะคะ คือเขามีแผงอยู่ มีแผงเนาะ เป็นลูก เหมือนเราอะ เหมือนเขาเป็นลูกค้าประจำของเราอะไรเงี้ย เขาก็มารับซื้อเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ เขาแนะนำมานะคะ ว่าปลูกมันอะไรเนาะจะได้ดีนะคะ สำหรับช่วงนี้คือแต่ก่อนหน้านี้เราเคยบอกเพื่อนๆนะคะ เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เราปลูกมันไข่นะคะ มันไข่เนี่ย คือเนี่ยที่เรากำลังปลูกอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยที่เราขุดไปเนาะ ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ มันไข่คือจะเป็นอะไรที่ขายง่าย ราคาก็ไม่ค่อยตกนะคะ คือก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ แล้วพอมา ช่วงเนี้ยนะคะ <laughs> ช่วงที่เรากำลังขุดไปเนาะ เราก็มีแอบบ่นๆว่าราคามันตกเนาะ ราคามัน ช่วงเนี้ยนะคะ ช่วงที่มันออกตอนเนี้ย ราคาอยู่ๆ ราคาก็ตก ช่วงเนี้ยเนาะ มันเหมือนว่า ด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ตอนนี้ก็ออกยากนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ มันของเราเนี่ยมันพอดีมันยาวแล้วก็มันใหญ่เนี่ย เขาก็เลยมาซื้อต่อเนื่องเนาะ แล้วเขาก็มาแนะนำนะคะ แนะนำว่าให้เราปลูกมันผักกาดนะคะ ปลูกมันผักกาด มันผักกาดนะคะ จะเป็นมันหัวสีขาวเลยนะคะ หัวสีขาวเลย คือตอนเนี้ยของเราอ่ะมันไม่มี เราเลยไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าสมมุติใครอยากลองปลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปหาซื้อยอดพันธุ์ได้นะคะ ที่ เหมือนเขาเรียกกันว่ามันผักกาดเนาะ เป็นหัวสีขาวๆ ตอนนี้นะคะ เขารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 14 บาทเลยนะคะ เป็นมันดินเนาะ ก็ราคาดีอยู่นะคะ ส่วนมันไข่ของเราเนี่ย ช่วงเนี้ยที่เขา มารับซื้อเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ10 บาท ก็คืออยู่ที่8 บาทถึง10 บาทนะคะ 8 9 10 อย่างเงี้ยนะคะ คือซึ่งถือว่าราคาก็ถูกอยู่นะคะ เพราะว่าเราเคยได้ราคาตอนนั้นอยู่ที่กิโลกรัมละ16 บาท ก็ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เกือบครึ่งต่อครึ่ง อันนี้ก็ เขาก็มาแนะนำให้เราได้ปลูกเนาะ เราก็ว่าเดี๋ยว ขุดแปลงนู้นนะคะ เนี่ยแปลงที่มีรถไถอยู่นะคะ คือเราขุดไปแล้วเกือบครึ่งแล้วค่ะ แล้วเราก็จะลงมันผักกาดนี่แหละลงใหม่นะคะ มันผักกาดนะคะ เป็นสายพันธุ์เหมือนแบบว่า ของเราอ่ะไม่เคยปลูกเลยนะคะ แล้ว ระยะเวลาในการปลูกก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกน้อยด้วยนะคะ อยู่ที่2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนเองนะคะ ก็ถือว่า ถ้าราคาดีด้วยก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มเนาะ อย่างมันไข่ของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ3 เดือนครึ่งถึง4 เดือน นี่ก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกนานหน่อยเนาะ แล้วก็ต้องเสียค่ายา ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเนาะว่าปลูกมันพันธุ์อะไรจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ลองปลูกมันผักกาดดูได้นะคะ ถ้าใครอยากปลูกก็ลองหาพันธุ์ดูนะคะ แต่ที่บ้านเราไม่มีเนาะ เราว่าจะไปตัดของเขา เขาก็จะมีมาให้แหละ คนที่เขารับซื้ออะ เขาก็มาแนะนำ แล้วเขาก็มียอดพันธุ์ให้ แล้วก็ว่าจะลองปลูกดูนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาด เราก็ลุ้นว่ามันของเราจะออกไปหมดไหม <laughs> เราก็อยากขุดให้มันหมดๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวแมงก็จะลงเนาะ ค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง AT Style ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ